เจ้า เอาฮันนี่เอาฮันนี่สากอนละนายบรรละใจเด้อละแม่นคำก็บ่ต่อเติมตามเรื่องเสียเรื่องหัวคอหัวคอไปรอฟังวันไม่สัตว์ไทยพี่น้องถ้าฟังวันบอนเดินโอยนั่นนานั่นแล้วผู้เด็กมาแล้วมาแล้วละฟังหมอลำยาวผู้สาวข้างหานข้างหานถ้าฟังไอ้ว่าดูบักลำบอกให้หูนี่ละแม่นดาวยังหันไปทางไปทางเมืองอุดรแม่นอุดรบอนพุทธโลสร้างดาวสร้างเงยงาขึ้นเจอีสานยาวยืนกะเปิดนั่นนานั่นนาผู้นั่นนานั่นนาเปิดนั่นนานาผ้าแบงป่าแบงป่าผู้ใสแจ้งส่องแสงบอกให้แจ้งอยู่ทั้งทินอีสานเป็นเด้อเมียกระดานเฮียงกะไปส่องแสงแยงป่าไปดาราดวงนี้ ดวงนี้ไปท่อแสงแยงทั่วเป็นนั่นแล้วก็ดาวงัวไม่ห้องกินหญ้าทั่วอีสานพญากุดอยู่ดานเกตทินบุรพามองนี่แล้วเราไปสุดสายตานิทาทางคือฟอนสังเกตงอนแล้วเงยขึ้นบุรพาตะวันออกอาคเนหน่วยนั้นหน่วยนั้นในคนเดินมาแมวสังเกตเดือนี่พระดูเบิ่งแล้วแม่นเบิ่งแล้วไปสองหน่วยเฮียงกันอัศจรรย์เรียกว่าพระยาแมวพระยาแมวส่องแสงใสมงมาเป็นวงทั้งไตราชสีดวงใหญ่ดาวนั่นนานี่นั่นนานั่นนาดาวนั่นนาดาวพระเสือสุดใสหอระดีจีตั้งระวังไม่หาไปเป่าหมอลำย้ำสิเข้าป่าไม้ไหวคิดนอระดีไหวเด้อเมสักติดพญาเสือนี่บ่มีพ้อยตองมองนี่แล้วละไปดูสวยกูปาดโทเหลืองอารามไม่ดาวแสงสวยงามมีปะไก่กวนหน้าตามองขึ้นจวนดินดาวนี่ปลาดสาจากเวลาพายับอับแสงและสีแดงปนเหลืองสีแดงปนเหลืองนี่หมบเมียวมเมาเฮาเด้อพอไปพากันชมเด็กผู้เห็นมาหลายบอนจันเด่นนออาจารย์สุนทรขยายก่อนเบิกป่าเบิกป่าให้มาจองเบิงดาวก่อนสีแจ้งหมอลำก่อนแย่งเจ้าแย่งเจ้าไปสาวเล่งหลังใส่มีดาวไทยงอนงอนนอนลงชมโก โซโล่เสียงพิณหวานๆจากอาจารย์ตุ้มครับ
อ้าวโอ้ยกดมาดึงมา
รอดไหม
ได้ตัวเดียวแหมได้ตัวเดียว
ตัวเดียวเนี่ย
เอาได้ลูกอมลูกอมสิบ่ได้ตุ๊กตาสิโอ้ยอุตส่าห์ว่าเจ้าตุ๊กตาแหม มา โอ้ยถืออยู่หักว่าตกแสดงว่าเพิ่นติดกาวอีหลีอ่ะ แสดงว่าติดกาวนะนี่ถูกอยู่แต่ไม่หล่น โอ้ยบ่ได้เลยไม่ค่าเดี๋ยวเอากาวไปติดไว้แหม แม่ละมันถือกอยู่มันตกอ่ะมันว่าตกอ่ะโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว แม่ค่ะเอากาวติดไว้แม่ เอายี่สิบบาทค่ะ เจ้าเจ้าเลยนี่สิ เจ้าเจ้ามายิ่งอันนี้ได้นี่ ลูกไปลูกยี่สิบบาท
ผมจะเอาไปเยี่ยมนี่ไหมครู ผมก็สิเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำ
พูดใจเลยอย่าไปถามมาน้ำกุ้ยเด้อแต่ที่ว่าไปถามมาอีกบ่ได้เลย หนึ่งร้อยนะประจำจริง
พ่ออยู่สายก็ถามเลยต้นนี้ค่ะ
เขาถามมาจะเงินเลยนี่แม่โอ้ยเด็กน้อยแม่ โอ้ยได้แล้วได้ลูกอมมาได้ลูกอม โอ้ยตกตัวเดียวได้ลูกอมโอเคครับรางวัลอยู่นะคะเนี่ยได้รางวัลเป็นลูกอมค่ะลูกอมลูกอมค่ะยิ่งปืนได้รางวัลเป็นลูกอมพะนะโอ้ยอมอยู่หมดมือกับบ่เบิดเด้อนี่ <laughs>